ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าทุกความเห็นของเราเกี่ยวกับข่าว หรือการคาดเดาว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้จริง ๆ มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ เรื่องของตลาดพยากรณ์ หรือ prediction markets ตลาดรูปแบบใหม่ที่บอกเลยว่าน่าทึ่งมาก ๆ ที่ซึ่งทุกการคาดการณ์มีราคา แล้วก็ทุกความเชื่อเนี่ยซื้อขายกันได้จริง ๆ เอาล่ะครับ เพื่อจะเข้าใจว่าการคาดการณ์เนี่ยมันกลายเป็นเงินได้ยังไง เราต้องเริ่มกันที่คำถามที่สำคัญที่สุดเลย ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ครับ คำถามก็คือ ข่าวสาร ข้อมูล หรือแม้แต่ความเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะถูกเปลี่ยนให้มีมูลค่าเป็นตัวเงินขึ้นมาได้ยังไง กลไกเบื้องหลังมันเป็นแบบไหนกันแน่ แนวคิดหลักๆ เลยนะครับ ก็คือในตลาดแบบนี้เนี่ยทุกความเห็นเกี่ยวกับอนาคต สามารถซื้อขายได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้ง ราคาน้ำมัน หรือแม้แต่ว่าเออหนังเรื่องไหนจะได้รางวัลออสการ์ ถ้ามีคนเชื่อว่าใช่ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เชื่อว่าไม่ใช่ ความเชื่อของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็มีราคาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบลึกซึ้งขึ้น เราต้องมาทำความรู้จักกับแก่นของมันกันก่อนเลย นั่นก็คือตลาดพยากรณ์ หรือที่เรียกว่า prediction market ครับ คำจำกัดความที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้แหละครับ คือแทนที่เราจะไปซื้อหุ้นบริษัทเพราะเชื่อว่าบริษัทจะโตใช่ไหมครับ ในตลาดพยากรณ์เนี่ยเราจะซื้อสิ่งที่เรียกว่าสัญญา หรือถ้าเห็นภาพง่ายๆ ก็คือหุ้นของเหตุการณ์ ซึ่งมันจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อเหตุการณ์นั้นๆ เกิดขึ้นจริง พูดง่ายๆ ก็คือเป็นการเอาหลักการของตลาดหุ้นมาใช้กับการคาดการณ์อนาคตนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยมีประโยคนึงที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็สรุปทุกอย่างได้ดีเลยนะครับ ก็คือมันคือธุรกิจของการขายความน่าจะเป็น คือสิ่งที่ซื้อขายกันจริง ๆ ในตลาดเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ แต่มันคือความเป็นไปได้หรือ probability ของเหตุการณ์นั้นๆต่างหาก ยิ่งคนเชื่อมากเท่าไหร่ ราคาของความน่าจะเป็นที่ว่าเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วเอ๊ะมันทำงานยังไงล่ะ กลไกมันเป็นแบบไหน มาดูกันง่ายๆทีละสเต็ปเลยนะครับ หนึ่ง. คือต้องมีคำถามเกี่ยวกับอนาคตที่ชัดเจนก่อน อย่างเช่นพรรค A จะชนะเลือกตั้งไหม สอง. คนก็จะเข้ามาเลยครับ มาซื้อหุ้น ใช่หรือใช่ ทีนี้ราคามันก็จะขยับขึ้นลงตาม demand supply เลย ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่มันสะท้อนความเชื่อของคนทั้งตลาดแบบสดๆ ร้อนๆ เลย และสุดท้ายพอผลออกมาจริง ๆ ปุ๊บ ใครทายถูกก็รับเงินไป ง่ายๆ แบบนั้นเลยครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจกลไกคร่าวๆแล้ว ทีนี้ลองมาเปลี่ยนจากทฤษฎีไปดูของจริงกันบ้างดีกว่า กับผู้เล่นรายใหญ่ สอง รายในวงการนี้ ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากครับ ทั้งสองแพลตฟอร์มนี้ทำสิ่งเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเป็นตลาดพยากรณ์ แต่ว่ามีความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ เลย นั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้ แล้วก็สถานะทางกฎหมาย ซึ่งสองอย่างนี้แหละครับ ที่ทำให้ตลาดของทั้งสองเจ้าเนี่ยแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ตารางนี้สรุปได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ จะเห็นว่า Polymarket เนี่ยเขาใช้คริปโตเป็นหลักเลย ซึ่งทำให้เข้าถึงได้จากทั่วโลก แล้วก็มีตลาดที่หลากหลายมาก ๆ ตั้งแต่เรื่องการเมืองหนัก ๆ ไปจนถึงเรื่องวัฒนธรรมป๊อปเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่อยู่นอกการกำกับดูแลนะครับ ในขณะที่ Kalshi เนี่ยเขาใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐแบบเต็ม ๆ ตลาดของเขาก็เลยจะเน้นไปที่เรื่องที่มันวัดผลได้ชัดเจนมาก ๆ อย่างเช่นข้อมูลเศรษฐกิจ หรือว่าสภาพอากาศครับ แน่นอนครับว่านวัตกรรมใหม่ ๆ แบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับทั้งโอกาสที่น่าตื่นเต้น แล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบมากๆ เรามาดูทั้งสองด้านกันเลยดีกว่า จุดที่น่าทึ่งที่สุดของมันเลยนะครับก็คือศักยภาพในการดึงสิ่งที่เรียกว่าภูมิปัญญาของมวลชนออกมาใช้ คือเมื่อมีเงินเป็นเดิมพันเนี่ยทุกคนก็จะมีแรงจูงใจสุดๆ ที่จะไปหาข้อมูลที่ดีที่สุดมาใช้ตัดสินใจ พอข้อมูลจากหลาย ๆ มุมมองถูกรวมกันผ่านกลไกราคาปุ๊บ มันก็มักจะกลายเป็นดัชนีชี้วัดที่แม่นยำอย่างน่าประหลาดใจเลยครับ ซึ่งมีประโยชน์มาก ๆสำหรับการพยากรณ์แล้วก็บริหารความเสี่ยง แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อยเลยครับ คือเส้นแบ่งระหว่างการพยากรณ์กับการพนันเนี่ยมันบางมากเลย แล้วก็ยังมีความกังวลเรื่องการปั่นตลาดโดยผู้ไม่หวังดีอีก แล้วก็ยังมีประเด็นที่อ่อนไหวทางจริยธรรม อย่างเช่น การเปิดตลาดเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือสงคราม ซึ่งทั้งหมดเนี้ยแหละครับ ที่ทำให้หน่วยงานกำกับดูแลในหลาย ๆ ประเทศ ยังคงลังเล แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะจัดการกับมันยังไงดี แล้วทิศทางของเทคโนโลยีนี้จะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองอนาคตไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า จุดสำคัญที่สุดก็คือ ตลาดพยากรณ์ได้มอบเครื่องมือชิ้นใหม่ให้กับเรา ในการพยายามตอบคำถามที่มนุษย์เราสงสัยกันมาตลอดว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป คือแทนที่เราจะพึ่งพาแค่ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คน เราอาจจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่มาจากสติปัญญาของคนจำนวนมาก มาช่วยในการตัดสินใจครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ครับ เมื่อเทคโนโลยีนี้พัฒนาไปมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต เราอาจจะต้องเลือกว่าจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างการคาดการณ์ที่เกิดจากกลไกของตลาดเสรี กับความเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนาน หรือบางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการใช้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปก็ได้ครับ